ปลูกกล้วยหน้าแล้งยังไงให้รอด เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องสวนธนาพาเพลิน ช่องที่จะทำให้ทุกท่านสนุกไปกับการทำเกษตรนะครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากคลิปที่แล้วก็ห่างหายไปเกือบ1สัปดาห์นะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็พอดีมีงานหลายอย่างนะครับ ทั้งเตรียมแปลงแตงโมทั้งเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ยังไม่เสร็จสักอย่างเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการปลูกกล้วยในช่วงหน้าแล้งจะปลูกยังไงให้รอดนะครับ ให้เจริญเติบโตไปถึงหน้าฝนนะครับสำหรับแปลงกล้วยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นแปลงกล้วยแปลงเดิมนั่นแหละครับ ตอนนี้อายุก็ 5 เดือนแล้วนะครับ ปลูกเดือนพฤษภาครับ เดือน 5 ตอนนี้เดือน 10 ก็ประมาณ 5 เดือนนะครับ จะเห็นว่าต้นใหญ่มากนะครับ สมบูรณ์มากเลย ทีนี้กล้วยนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องตัดแต่งใบแล้วนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเลือกหน่อไหนที่เราจะเก็บไว้ หน่อไหนที่เราสามารถย้ายออกไปปลูกได้นะครับ เราปลูกกล้วยช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลากันยาตุลาพฤศจิกาช่วงเนี้ยเข้าหน้าแล้งพอดี แต่ว่าหน่อกล้วยเนี่ยมันก็พร้อมสำหรับการย้ายปลูกแล้วนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ให้ถึงเดือนถึงหน้าฝนอีกครั้ง ต้นกล้วยพวกนี้ก็จะโตมาก โตเกินไปเกินกว่าที่เราจะย้ายไปปลูกได้นะครับ ทีนี้ปัญหามันก็คือว่า หน่อกล้วยพวกนี้ที่พร้อมจะปลูกเนี่ย มันจะมาปลูกตอนไม่มีฝนแล้วนะครับ ตอนหน้าแล้งพอดี เราจะทำยังไงให้มันผ่านหน้าแล้งไปได้นะครับ อันนี้เป็นงานยากนะครับ แต่เรามีวิธีที่จะทำให้มันรอดนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูกันครับสำหรับกล้วยกอนี้นะครับ คุณผู้ชมผมมีการตัดแต่งหน่อไว้1ครั้งแล้วนะครับ หน่อนี้นะครับที่เราจะย้ายไปปลูกวันนี้นะครับ ส่วนหน่อนี้นะครับยังไม่ได้ตัดตอนนะครับ แต่ว่าผมจะเหลือไว้นะครับ ผมจะไม่ตัด เพราะว่าต้นแม่เขาเนี่ยครับเขาใกล้จะแทงปีแล้วนะครับ ถ้าเราตัดตอนนี้ คือมันจะช้านะครับ มันจะขาดช่วงไปนานเกินไป ผมก็จะเลือกเก็บไว้เลยนะครับ ผมจะย้ายหน่อนี้ออกไปปลูกนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นรุ่นที่3นะครับ รุ่นที่3เนี่ย เราจะตัดไว้นะครับ ส่วนต้นแม่ เราจะแต่งก้านนะครับแต่งก้านออกเหลือไว้สักประมาณสัก ดูมันสมบูรณ์เราเอาไว้เยอะหน่อยเอาไว้สัก10ใบนะครับ จากข้างบนมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ3ใบล่างนี้เราจะเอาออกนะครับเนี่ย ครับ นะครับ หลายคนก็เสียดายใบตองนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราจะเหลือไว้ ตรงนั้น เริ่มมีใบแห้งนะครับก็จะเอาออก ส่วนหน่อพวกนี้นะครับ ผมจะตัดอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็คือรุ่นที่3นะครับ อันดับแรกเราก็ตัดไปก่อนส่วนเราจะเหลือหน่อไหนไว้ ที่จะเอาเป็นรุ่นที่3ก็ค่อยมาเลือกอีกทีนึงตอนนี้เราตัดไปก่อน นะครับ มันจะเหลือกล้วย นี่รุ่นแรกนี่รุ่น2รุ่นที่3คือรุ่น หน่อที่ตัดไปนะครับส่วนตัวนี้เราจะแยกออกไปไม่นับนะครับตรงนี้ ทีนี้เรามาดูวิธีการแยกหน่อนะครับ ก็ไม่มีพิธีรีตองอะไร เราจะขุดเลยนะครับ เราจะขุดรอบนะครับ วิธีการขุดของผม เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ขุดรอบ เพื่อให้รากขาด แต่ว่าอย่าให้โดนหัวมันก็พอ นะครับ เริ่มขุดยากแล้วเพราะว่าฝนมันหมดไปแล้วนะครับ ดินมันเริ่มแห้งแล้ว
ไม่เห็นอะ เนี่ยถ้าเราปลูกลึกหน่อก็จะน้อยขุดก็จะยากนะครับ
โอ้ โดนหัวไปนิดนึงแม่ ขนาดระวัง <coughs> หัวยังไม่เยอะเท่าไหร่หัวยังไม่โต เพราะว่าเราเพิ่งตัดไปครั้งเดียวหัวยังไม่โตแต่ว่า รอดครับรอดแน่นอน เนี่ยขอให้มีติดมา ทีนี้ หลังจากที่เราขุดไปนะครับ อย่าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่านี่คือสาเหตุของโรคตายพรายโรคโคนเน่านะครับ เนี่ย เราต้องขุด ผมให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะปล่อยไว้แล้วมีฝนตกมาสักครั้งแล้วน้ำมาขังตรงนี้เจอกับอากาศเย็นเข้าไปสักหน่อยเนี่ย โอกาสเป็นโรคง่ายมากนะครับ ตรงเนี้ยใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ครับ เดี๋ยวเราไปขุด เพิ่มอีกสักหน่อนึงครับ ตามมาครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ลักษณะเหมือนกันเลย นะครับ ตัดออกไป ไม่สะดวกแล้วก็ออกก็ได้ เราจะย้ายหน่อนี้ไปปลูก เนี่ยหน่อนี้เราจะย้ายไปปลูก ก็ตัดแต่ง เนี่ยมันจะมีหักๆอย่างนี้นะครับ ก็เหลือไว้ก็พอดีสวยอยู่ หน่อนี้ก็ ตัดไปเลย พวกนี้จะเป็นรุ่น3แต่ว่าเราจะมาคัดอีกทีว่า จะเอาหน่อไหนเก็บไว้นะครับ เนี่ย ตัดแต่งประมาณนี้แหละครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับไม่ต้องวิชาการมาก ตำราเอาไว้เป็นแนวทางแต่ว่าอันไหนได้ก็เอาไหนไม่ได้ก็ปล่อยผ่านนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสมากนี่เรื่องกล้วยๆหนึ่งรุ่นรุ่นแม่ใกล้ออกปีแล้วนะครับเนี่ย มาพองๆอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวอีกสักเดือนก็คงจะแทงให้เห็น นะครับต้นนี้ ก็จะเป็นรุ่นที่2ตอนนี้เดือนพฤศจิกา ตุลาบ่อ๋อเดือนนี้เดือนตุลาวันที่10วันที่11ตุลา ก็ประมาณสัก ปลายพฤศจิกาก็จะแทงปีก็จะใช้เวลาอีก4เดือนก็จะตกประมาณเดือน เมษาพฤษภาก็ครบรอบปีพอดีตอนที่เราปลูกนะครับนั่นคือวงจรของกล้วยปลูกเดือนไหนก็ได้เก็บประมาณเดือนนั้นแหละนะครับ ทีนี้ คุณผู้ชมบางท่านถามมาว่าจะปลูกกล้วยเดือนไหนดีนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมกลับไปดู ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ กล้วยของคุณผู้ชมในพื้นที่ของคุณผู้ชมนะ ราคาแพงช่วงไหนก็จำไว้แล้วก็ ปลูกช่วงนั้นแหละนะครับในอีกรอบปีถัดไป ก็จะได้ตัดพอดีนะครับ ส่วนวิธีการว่าปลูกหน้าฝนได้หรือไม่ได้ ปลูกเข้าพรรษาได้ไหมหรือว่าปลูกหน้าแล้งรอดไหมเนี่ย ค่อยมาดูกันอีกทีนึงตามช่องสวนธนาต่อไปนะครับ อ่ะต่อนะครับนอกเรื่องละ ตัวนี้จะเอาออกครับ
โอ้หมดแดงหมดแดง
จะขุดกี่ครั้งก็ ขุดไปเลยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องซีเรียสครับ จะแทงกี่ครั้งก็แทงไปเถอะขอแต่อย่าให้หัวมันแตกก็พอ พอหมดหน้าฝนอะไรก็ยากนะครับ เนี่ย จบ อันนี้สวยสมบูรณ์ สวยงาม <coughs> แต่ว่า อายุมันยังน้อยเนาะ มันตามยังไม่เยอะยังไม่สะสมอาหารเยอะ เสร็จนะครับสำหรับการขุดหน่อกล้วยทีนี้ เราเอาหน่อกล้วยที่เราขุดเนี่ยไปปลูกกันครับ เดี๋ยวเราจะปลูกกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวใกล้ๆกับต้นไม้นะครับ วิธีการขุดนะครับ ก็ เราจะขุด ให้ลึกแล้วก็กว้าง กว่าตอนที่ปลูกหน้าฝนเล็กน้อยนะครับ ดินยังมีความชื้นอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งก็จะแห้ง เราสามารถปลูก ตอนหน้าแล้งก็ได้นะครับ สำหรับการปลูกกล้วยเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย สำหรับที่นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ากว่าฝนจะตกนี่ก็หลังสงกรานต์ ใช้เวลา เกือบ6 เดือน ถ้าปลูกหน้าแล้งเลย กุมภามีนาเมษาเนี่ยแป๊บเดียวฝนก็ตกอันนั้นรอดแน่นอน ขุดลึก ครับแล้วก็ทีนี้ เพิ่มความกว้างสักหน่อย อันนี้ผมไถไปแล้วรอบนึง หน้าดินก็จะถูก พลิกไปแล้วนะครับก็ ไม่เป็นไร นะครับเนี่ย พรวนดินให้เขาหน่อยผมจะไม่ใช้อะไรรองพื้นเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการปลูกวิธีนี้ถ้าเอาปุ๋ยเคมีมารองพื้น อันตรายนะครับ ต่อไป เราจะใช้น้ำนะครับ เทลงไป นี่คือวิธีการปลูก ให้รอดในช่วงหน้าแล้งนะครับแล้วก็ ทำให้เขาเป็นโคลนนะครับทำให้หลุมเนี่ย เป็นโคลนไปเลย วิธีนี้ใช้กับไผ่ก็ได้นะครับ ผมปลูกไผ่ช่วงหน้าแล้ง ใช้วิธีนี้ก็รอดนะครับคุณผู้ชม ขนาดนี้ก็พอ ทำให้เป็นโคลน ทีนี้ก็ เอาลงเลย ปลูกเลย อันนี้ผมจะให้เครือเขาตก ออกข้างนอกนะครับเพราะว่า ถ้าตกมาทางที่เป็นต้นไม้เนี่ยไม่สวยเพราะว่าธรรมชาติเวลาปลูกใกล้กับไม้ใหญ่เนี่ยต้นกล้วยเขาจะเอ็นออกจากต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วนะครับทีนี้ ก็จะให้เครือตกออกไปข้างนอกเลยนะครับ วิธีการก็คือ กล้วยจะออกจากกล้วยจะตกเครือตรงข้ามกับต้นแม่เสมอหรือ ตรงข้ามกับแผลที่เราตัดมานะครับเราก็หันทางนี้ นะครับ ไปเลย แล้วก็ มันไม่ล้มนะครับคุณผู้ชม มันเหยียบมันจะนุ่มๆอยู่แต่ว่ามันไม่ล้มหรอกนะครับ เว้นแต่จะมีคนมาทำ <laughs> ทีนี้เราจะทำเป็น คล้ายๆทรงฝาเอ้ยไม่ใช่ทรงถ้วยหงายนะครับ สมมุติว่าช่วงจากนี้ไปถึงช่วงเมษาเนี่ย เผื่อมีฝนตก หลงๆมาสักครั้งสองครั้งเนี่ยโอ้ยสบายเลยนะครับ ทำเป็นหลุมไว้นะครับ ไม่ต้องยกสูงมากคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ธรรมชาติของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับคุณผู้ชม เขาจะมีความสามารถในการรับ น้ำค้างนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกสับปะรด กล้วย หรือว่าพวกมะพร้าวพวกปาล์มพวกเนี้ย เขาจะมีความสามารถในการรับน้ำหมอกอยู่แล้วนะครับน้ำหมอก รวมตัวกันหนาๆแล้วก็จะไหลลง เขาจะมีวิธีการเอาตัวรอดของเขาอยู่แล้วนะครับทีนี้เราแค่ส่งเสริมให้เขา สามารถ แทงรากแล้วก็ออกใบมาพอสังเคราะห์แสงพอให้เลี้ยงตัวได้ในช่วงแรกแค่นั้นเองเขาก็รอดแล้วนะครับ เราก็สังเกตดูว่ากี่วันมันถึงแห้งนะครับ อาจจะสักสัปดาห์ละครั้งค่อยรดน้ำหรือว่า2 สัปดาห์ครั้งหนึ่ง ก็ได้นะครับรอดแล้วนะครับ จนกว่าเราจะเห็นเขามีใบสัก 3-4 ใบก็ปล่อยได้เลยนะครับ การเจริญเติบโตก็อาจจะช้ากว่าการปลูกในช่วงหน้าฝนเล็กน้อยนะครับ แต่ประเด็นคือ เราปลูก ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเราไม่มีเวลาหรือว่าเราปลูกช่วงหน้าฝนแล้วเรามีหน่อพร้อมจะขยายพันธุ์ เราไม่อยากให้เสียทิ้ง เราก็ปลูกเลยนะครับ ทีนี้เราก็ตัดนะครับ เราปลูกใหม่ๆเราอย่าเก็บไว้นะครับเพราะว่า มันจะคายน้ำเยอะนะครับ ตัดเลยนะครับ ก็ หน้าแล้งก็คุมไว้สักเล็กน้อยนะครับ เนี่ย แค่นี้นะครับเสร็จแล้วคุณผู้ชม อันนี้ก็คือวิธีการปลูกกล้วยหน้าแล้งนะครับปลูกยังไงให้รอดนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมใช้มา ตั้งแต่เริ่มทำสวนกล้วยมาเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยมีทุนที่จะไปซื้อหน่อกล้วยข้างนอกมาปลูกนะครับ ก็จะใช้วิธีการขยายพันธุ์ทุกรูปแบบมีหน่อตอนไหนผมก็ปลูกตอนนั้นนะครับเวลาผ่านไป2 ปี ก็10 ไร่มันก็เต็มนะครับด้วยวิธีการแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็เลยเอาประสบการณ์มาเล่ามาแชร์สู่คุณผู้ชมฟังนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนธนาด้วยนะครับขอบคุณครับ